สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนอกจากขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์นอกจากขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า เข้ามาแล้วฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามพ่อจ้า ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี รับชมโฆษณาให้แอดจอยด้วยเราจะหูซึกว่าช่วงนี้โฆษณาอาจสิ อ่ามายากนิดนึงเนาะจะถ้าเห็นก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี รับชมให้แอดจอยด้วยเนาะจะสำหรับหนังขายยาเนาะจ้า แนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมวันจันทร์วันที่สี่เดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหกจากมื้อนี้วันจันทร์เดือน วันจันทร์วันที่สี่นี่มีแนวทางลาวพัฒนาให้พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนอกจากสำหรับลาวพัฒนาอดใจรอกันอีกสักครู่เดียวจ้า สำหรับผลสรุปฮานอยของมื้อวานจ้าวันที่สาม เด่นสองตัว สองหนึ่งวิ่งรูดจ้า สำหรับผลเฉพาะกิจบนออกเจ็ดเก้าห้าจับคู่เข้ากันไปตรงๆเก้าห้าจ้าอยู่ในชุดกันจ้าเฉพาะกิจบนล่างสามหนึ่งแอดจอยจับคู่พลาดไปนอกจากโอ้โหน่าเสียดายจ้ะสามหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์มาหนึ่งสามสามหนึ่งเข่าเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งจ้ะ อ่ะสายวิ่งสายหลุดถ้านำไปวิ่งไปลูดนอกจากพอไม่โชคอยู่บ้างเฉพาะกิจล่างสามหนึ่ง สำหรับน้อยพิเศษบนนี่พลาดไปนอกจากเจ็ดสี่ศูนย์ มีหนึ่งสี่สองสี่มาสี่ศูนย์ ล่างพิเศษออกหนึ่งสี่จับคู่เข่ากันไปตรงๆตัวเด่นเนาะจ้ะมาตัวเน้นเต็มเต็มหนึ่งสี่ตรงตรงจะเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งของเฮาเด้งจ้า สำหรับรอบปกติจ้าบนเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งหกจับคู่เข่ากันไปตรงๆค่ะพี่น้อง เอฟ ซี จ้ามากันตรงๆหนึ่งหก ปกติบนจะเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งเด้งจ้า สองตัวล่างรอบปกติออกหกหนึ่งอ้าวหกหนึ่งก็เด้งตัวเดิมตัวละพี่น้อง อ่าหกหนึ่งเข้าหนึ่งหกไปเนาะจะเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งมาจ้าโอ้โหสำหรับ รอบปกตินี่ปังเนาะจะเด้งบนล่างสองเด้งเนาะจ้าสำหรับ วี ไอ พี พลาดไปจ้าผลคือห้าแปดหกเจ็ดแปด สำหรับสูตรสามตัวของเฮาพลาดไปเนาะจ้าสูตรสามตัว รอบปกติมาเจ็ดหนึ่งหกแอดจอยจับเลขห้ามเนาะจ้าหกหนึ่งหกโอ้โหแต้มเดียวเราจะเจ็ดกับหกเนาะ อ่ะตามนี้เลยจ้ะสำหรับผลสรุปฮานอยมารวมของวันที่สามกายยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามด้วยจ้ายินดีกับคนที่ตามด้วยเราจะมื้อนี้ก็ถือว่า อ่าเกินคาดเกินต้านเนาะจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจ้ะ ตามกันต่อรุ่นกันต่อกับฮานอยมัดรวมวันจันทร์มื้อนี้แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันก็ต้องรอรุ่นไปด้วยกันจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบคอยตามเด้อจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้นอกจากตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้าขอย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ฮานอยมัดรวมแอดจอยให้เด่นอยู่ที่ห้ากับเก้าวิ่งรูดจ้าจับคู่หามีหาสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าศูนย์ เก้ามีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าห้า กันจ้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม มื้อนี้ติดเบิ้ลอยู่ศูนย์ศูนย์กับศูนย์ศูนย์เก้าเก้าอ่ะสายเบิ้ลถ้ามักเซาะถ้ามักถ้าชอบก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะแต่ว่าแอดจอยติดเบิ้ลอยู่ศูนย์ศูนย์เก้าเก้าอันนี้คือแนะนำเพื่อเป็นแนวทางแต่ว่าบ่ได้จับให้เด้อจ้ะเพราะว่าเบิ้ลบ่มาหลายวันติดแล้วเนาะจ้ะคำนวณได้ติดเบิ้ลกับเบิ้ลบ่มามื้อนี้ติดเบิ้ลศูนย์ศูนย์เก้าเก้าลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะสำหรับสามตัวจ้ะเก้าเก้าสามศูนย์ศูนย์ห้า เก้าห้าสาม ห้าเก้าศูนย์จ้า นี่คือชุดสามตัวจ้า ตัวเด่นตัวเน้นจ้า สามตัวเขาเน้นอยู่ที่ห้าเก้าศูนย์กับ เก้าเก้าสาม กันเขาเน้นอยู่แปดศูนย์กับ เก้าเจ็ด เก้าห้า ห้าแปด ห้าสองจ้า สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมวันจันทร์วันที่สี่มื้อนี้กะตามนี้เลยเนาะจ้า มักตัวใดชอบตัวใดกะลองเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้าสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาคือ หลักยาวสี่น้อยเนาะจ้าเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จ้ามื้อนี้กะขอให้มาตัวเน้นขอให้มาตัวจอขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดกะขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า